รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท ไอ เมค Innovation จำกัดร่วมกับ MakeX ประเทศจีน และคณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จัดการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับโลก สองพันยี่สิบสี่ World Robot Contest MakeX Asian Championship มีเยาวชนจาก แปด ประเทศร่วมการแข่งขัน เพื่อแสดงฝีมือและความคิดเพื่อสร้างสรรค์ในการพัฒนาหุ่นยนต์ ชิงเงินรางวัลรวมกว่า สามแสน บาท ซึ่งปีนี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดงานอีกครั้ง มีผู้เข้าแข่งขันจากระดับประถมศึกษา มัธยมต้นและมัธยมปลาย อายุระหว่าง หกถึงสิบแปด ปี มุ่งหวังพัฒนาทักษะความรู้ใหม่ๆด้านเทคโนโลยีและวิศวกรรมให้เยาวชนรุ่นใหม่ก้าวสู่ความสำเร็จในอนาคตต่อไป
เราก็หวังว่าการจัดเนี่ยจะทำให้เด็กไทยนะคะได้พัฒนาได้เห็นเทคโนโลยีมากมายนะคะจากต่างชาติด้วย แล้วก็ทำให้เด็กๆสามารถพัฒนาเข้าไปสู่อีกขั้นหนึ่งซึ่งก็เป็นความร่วมมือที่ดี แล้วก็ต้องขอบคุณโค้ชแล้วก็เด็กๆทุกคนที่ทุ่มเทฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อมางานนี้ค่ะ
ก็นักเรียนของเรานะครับก็จะได้เป็นความเชื่อมโยงกับความเป็นนานาชาติเป็น global มากขึ้นทำให้เป็นการจุดประกายความฝันของเด็ก แล้วก็เทคโนโลยีของประเทศ